ปีนี้เนี่ยธีมใหญ่ก็คือเรื่องของพลังงานสะอาด SDG นะครับ
ครับ
SDG ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นตรงกันหมด ว่าเป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ เพราะเรื่องของอนาคตของลูกหลานเราก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งทุกๆคนก็เต็มใจที่ไปแล้วก็ไปพูดกัน
ครับ
ประเทศไทยเราเองเนี่ยเราเองก็ได้ไปพูดในหลาย ๆ เวที ไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นกู้สีเขียว
ครับ
นะครับซึ่งจะมีการ raise fund เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นการแสดงเจตจำนงให้ชาวโลกรู้ว่าประเทศไทยเนี่ย เราเป็นห่วงเรื่องนี้ เราใส่ใจเรื่องนี้ เรามี เป้าหมายที่ชัดเจน ในการที่จะทำให้เป็น net zero carbon ให้ได้
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งก็ส่งผลต่อให้ เรื่องของฐานอุตสาหกรรมการผลิต ตรงนี้เนี่ยผมไปพบปะกับผู้นำต่างประเทศ แล้วก็ถือโอกาสนี้เนี่ยพบปะกับบริษัทใหญ่ ๆ
ครับ
ที่สนใจจะมาลงทุนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิต ไม่ว่าเป็น Data Center
ครับ
พวกนี้เหล่านี้ต้องใช้ทรัพยากรทั้งนั้น ไม่เป็นเรื่องของทรัพยากรน้ำซึ่งต้องมีให้เพียงพอ
ครับ
พลังงานสมัยก่อน 20 ปีที่แล้วพูดแต่มีพลังงานพอมีไฟฟ้าพอ ปัจจุบันนี้พูดถึงเรื่องพลังงานสะอาดต้องมีให้เพียงพอด้วย ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็ต้องไปพูดคุยกับเขา
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็ เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ แต่ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันว่าอาทิตย์หน้าที่จะไปที่ซานฟรานซิสโกไปเอเปกเนี่ยวันอาทิตย์หน้าเนี่ย
ครับ
ก็จะ มีการไปเจรจาต่อแล้วก็จะมีการเซ็น MOU ด้วย